ครับเดี๋ยวเรามาดู วิธีการเก็บหัวบัวนะครับสมมติว่าบัวเราไม่มีการที่จะเลื้อยต่อไปด้านนี้นะครับถ้าเราตัดตรงๆไปอย่างเงี้ย เวลาที่เรายิงไปเนี่ยเราก็จะเห็นสันไม้ ซึ่งมันเป็น วิธีที่การเก็บที่ผิดนะครับจริงแล้วเราต้องเก็บ เหมือนกับว่าพับตัวนี้ลงไปนะครับการเก็บหัวบัวนะครับ เหมือนว่าเป็นลายไม้ตัวนี้เราพับลงไป จะอยู่ลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็มองเหมือนว่าไม้ตัวนี้พับลงมาอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นมันจะไม่เห็นสันไม้ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เรามาดูวิธีครับวิธีก็ไม่มีอะไรมาก เราก็ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวนี้นะครับว่าตัวนี้มันได้มาอย่างไงนะครับเพื่อที่จะปะตรงหัวตรงสันบัวไม่ให้เห็นนะครับแต่ถ้าเราไปตัดตรงๆเนี้ยมันก็ได้แต่มันไม่สวยนะครับเพราะว่ามันจะเห็นด้านนี้ นะครับ เราก็ตั้ง 4-5 องศา ครับ ตั้ง 4-5 องศาแล้วกัน ก็ตัดตัวนี้ให้เอียงก่อนนะครับ ครับ พอได้เอียงตัวนี้เราก็มาตัดตรงนี้นะครับจะปรับเรื่ององศามา เราก็ตัด
ที่ 90
ตรงที่90 องศา ตรงนะครับ เรามาใส่นะครับก็จะได้ ลักษณะนี้นะครับในการเก็บบัวทุกครั้งนะครับให้ทำแบบนี้นะครับงานเราก็จะเรียบร้อยขึ้น